ในประเทศไทยผมก็ไปลุยมาหลายที่นะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล แต่มันมีอยู่ที่หนึ่งเนี่ยที่ผมไปมาแล้วรอบหนึ่งและรอบเนี้ยผมจะไปเหยียบซ้ำเป็นรอบที่สอง นั่นก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์จ้า
สวัสดีค่ำคืนแห่งการนอนหลับของใครหลายๆคนแต่ผมต้อง แหกขี้ตาไปเที่ยว กำลังจะ ออกเดินทางไปกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันเราจะไปกันที่ เอ่อเขาค้อภูทับเบิก ก็ตอนนี้เวลาตีหนึ่งแล้ว เราออกกันเช้ามากๆก็ อ่ะเดี๋ยวรอดูกันจะเจออะไรไปละ
ทริปนี้นะครับเราออกกันที่จะค่อนข้างที่จะเช้ามากๆ เรียกว่าเช้ามืดเลย เพราะระยะทางจากกรุงเทพเนี่ยไปเพชรบูรณ์มีระยะทางที่ค่อนข้างที่จะไกลมาก และผมอยากจะทำเวลาถึงเพชรบูรณ์เนี่ยสักประมาณก่อนเที่ยง เลยลงทุนยอมตื่นเช้า แล้วก็กินกาแฟ ก็สามารถที่จะช่วยบรรเทาความง่วงได้แบบประมาณหนึ่ง
สวัสดีช่วงตีสองครึ่ง เราก็อยู่กันที่จังหวัด สระบุรีกันแล้ว ก็ทำเวลาได้ค่อนข้างดีเลยมาถึงที่นี่ก็ใช้เวลาไม่นาน จะบอกว่าถนนเส้น มิตรภาพเนี่ยหืมโล่งมาก บิดปื๊ดลูดเดียวรถไม่ติดเลยก็เดี๋ยวตอนนี้ก็อยู่ปั๊มเดี๋ยวนั่งพักสักแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็จะ ออกเดินทางกันต่อ กาแฟกาแฟกาแฟ ซื้อกาแฟก่อน เอาเลย
พี่กินอะไรอ่ะ
พี่เหรอ พี่เอา
กินอันนั้นไป
เอสเพรสโซ่ดีกว่า
กินอันนี้
ไปเลย จ่ายตังค์เธอเลี้ยงใช่ปะ อ่ะ เธอเลี้ยงเหรอ เพชรบูรณ์แล้ว อากาศเย็นมาก น่าจะประมาณสักอ่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่องศานี่แหละแต่อากาศเย็นมากโอ้โคตรชอบเลย
เราเดินทางเข้าเขตจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมกับลมหนาวที่ต้อนรับเราสองคนอยู่ตลอดระยะเวลาการเดินทางตั้งแต่จังหวัดลพบุรี ผมไม่อยากคิดเลยนะว่าบนเขาค้อกับภูทับเบิกเนี่ย จะหนาวมากขนาดไหน แค่ขับรถบนท้องถนนก็หนาวแล้ว บนนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะแข็งตายเลย
โอ้ตอนนี้เราถึงเขาค้อกันแล้ว
เราเดินทางเข้าเขตอำเภอเขาค้อ พร้อมบรรยากาศที่เย็นสบาย มีแสงแดดสาดส่องเข้ามาช่วยเพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกายของเราอบอุ่นได้บ้าง สองข้างทางเนี่ยผมก็พบเจอกับป่าไม้ที่เขียวขจี และพบเจอกับวิวภูเขา บนเขาค้อที่เรามักคุ้นเคยกันตามในโซเชียลมีเดีย
เราอยากฮะ มันดูดิ สวัสดีครับ
เที่ยวชมหรือกางเต็นท์ครับพี่
เอ่อมาแค่มาเที่ยวเฉยๆครับมัน
เที่ยวชมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูรายละเอียดการฉีดวัคซีนของพี่ทุกท่านด้วยนะครับ
ที่แรกของเราในวันนี้ก็คือ เรามากันที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงจ้า เขาบอกว่าที่นี่เหมือนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอะไรวะ ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าเมืองไทยอะ ซึ่งก็ข้างหลังก็ สวยมาก เนาะ
ผมรู้สึกชอบอุทยานแห่งชาติที่นี่มาก เพราะมีพื้นที่โล่งๆสบายตา การเดินทางเข้าอุทยานก็ไม่ได้ลำบากมากนัก และอยู่ใกล้กับเขาค้อ เที่ยวที่นี่เสร็จก็ออกไปเที่ยวที่เขาค้อต่อได้เลย แต่ถึงอย่างไรก็ดีเนี่ย ใครที่จะมาเที่ยวนะฮะ ก็อย่าลืมเตรียมหลักฐานการฉีดวัคซีนครบสองเข็มมาด้วย
เรามากันที่จุดชมวิวศาลาดุสิตา วิวสวยมาก นี่ อืม แจ่มเวอร์วัง เดี๋ยวขอเก็บภาพตรงนี้สักแป๊บก่อนแล้ว
เรามาลุยกันที่ศาลาดุสิตาจุดชมวิวของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง วิวที่นี่ผมบอกได้เลยว่าสวยมาก เรามากันในช่วงที่คนไม่ค่อยมีละ เลยทำให้ที่เนี่ยเหมือนเป็นจุดชมวิวส่วนตัวของเราสองคนไปเลย
นี่คือหน้าตาของคนที่รักธรรมชาตินะครับ ชอบดอกไม้เหรอ
ใช่
เฮ้ย นี่เนี่ยไปภูทับเบิกนี่มีทุ่งดอกไม้เต็มเลยนะ
เรานั่งชมวิวที่นี่สักพัก ที่นี่นะผมบอกได้เลยมันทำให้ผมรู้สึก ว่าวิวที่เนี่ยมันเหมือนวิวภูเขาฟูจิเล็กๆ ผมว่านะถ้ามาในช่วงเช้าแล้วมีหมอกปกคลุมนะผมว่าวิวมันจะ โรแมนติกน่าดูเลย
ทุกคน เราออกจากจุดชมวิวแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะออกจากอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเลย เราจะ ตรงไปภูทับเบิกเลย ระหว่างทางอาจจะมีแวะบ้างบางที่ก็ เดี๋ยวก็ดูกัน โอเค ไปละขับรถก่อนทางขรุขระมากเลย มันชื่อว่าอะไรวะโมอายอะโมอายคาเฟ่อะ มันอยู่ติดภูเขาเลยมันมัน
เราก็อิ่มเอมกับการเที่ยวอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงอยู่พอสมควร แล้วก็คิดว่าอยากจะหาที่พักผ่อนหย่อนใจสักพัก และออกเดินทางขึ้นภูทับเบิกกันต่อ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะหาคาเฟ่นั่งดื่มกาแฟชิลๆกันสักหน่อยดีกว่า ตอนนี้เนี่ยผมกับกาแฟก็กลายเป็นของคู่กันไปละ
ระหว่างทางเราก็มาเจอกับร้านกาแฟสวยๆเราก็เลยแวะหน่อยหนึ่งก็คือร้าน นี่ ร้านกาแฟมีตังสวยมาก
เราสั่ง ฟอกาโต้มากินเป็น ไอศครีมกับกาแฟ
ยังไม่เคยลองกินมาก่อนเลยไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
มันมีความขมของกาแฟแล้วก็ความหวานของไอติมรวมกัน อร่อยมากอร่อยมาก
อืมเออ ลองกินดิอร่อยนะ
จากนั้นเราขี่มอเตอร์ไซค์ออกเดินทาง ขึ้นสู่ภูทับเบิกกันต่อ บนถนนเส้นที่ผมชอบที่สุด เพราะวิวสองข้างทางสะกดใจผมให้หยุดรถและดื่มด่ำกับวิวระหว่างทาง ที่ถึงแม้เราไม่ได้มีเวลานานมากนัก แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เก็บภาพสวยๆสักภาพไว้เป็นของที่ระลึก มันก็ดีเหมือนกันนะ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นถนนที่น่าจะสวยที่สุดในไทยละ นะมั้งนะดูดิ วิวสวยมากเลยอะ โคตรแจ่มเลยอะ นี่ถึงกับต้องจอดเลยนะเนี่ยจอดถ่ายรูปเลยนะ เออ ไป
ผมตกหลุมรักกับถนนเส้นนี้ตั้งแต่รอบที่แล้วที่มาที่เพชรบูรณ์ และผมก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ลองมาสัมผัสด้วยตัวเอง ลองมาขับขี่รถหรือมอเตอร์ไซค์บนถนนเส้นนี้ ผมบอกได้เลยว่าสนุก และอิ่มเอมใจอย่างแน่นอน
นี่คืออาหารมื้อแรกของวันนี้นะครับ หลังจากที่กินแต่กาแฟกาแฟแล้วก็น้ำ ไม่มีอาหารตกถึงท้องสักเม็ด ในที่สุดก็ได้กินสักที มื้อนี้เราจัดขนมจีน เฮ้ยถ่ายเนี่ยเฮ้ย
ถ่ายแค่นี้นั่นแหละ
เราจะตัก น้ำยากะทิมากินก่อน ราดไปราดไป มื้อแรกของวันนี้ กำลังจะขึ้นภูทับเบิกแล้ว เราก็จอดแวะระหว่างทางสักนิดหนึ่งเห็นวิวมันสวยดี เอ๊ะเฮ้ย มันนี่เห็นป่ะ ตรงนี้เลยนี่ แจ่มไหมแจ่มไหม ยอดเลย ไปนอนนี่ก็ได้ ตรงนี้วิวก็สวย ไปเช่าเต็นท์มากางดีกว่า <laughs> สวยจังตรง ตรงนั้นเห็นโค้งเลยอะ อันตรายมากใครมาต้องระวังนะทุกคน สวยเวอร์ และนี่ภูทับเบิกอยู่ข้างบนตรงนู้นเนี่ย ต้องขี่ไปตรงนู้นอ่ะ ไปเถอะ ไปยัง มันต้องขี่ไปเรื่อยๆรถเวสป้าเกียร์ออโต้ขับไวไม่ได้ ช้าหน่อย แต่เดี๋ยวก็ถึงแล้วแหละขี่นิดเดียว
สุดยอด นี่ยังไม่ถึงนะเนี่ย โอเค นี่แหละรางวัลของนักเดินทาง กับเรื่องราวระหว่างทางที่มีแต่สิ่งสวยงาม มา มา อ่ะ คุ้มละ ยอด ไปเถอะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ถึงจริงๆแล้ว ถึงที่พักแล้วไม่ได้แวะไหนแล้ว โอ้ ว้าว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  อากาศเย็นมาก นี่จ้า มันก็ เห็นวิว วัด ป่าภูทับเบิก ใช้ได้เลยอะ มากี่ทีก็ชอบ
เรามาถึงที่พัก และจะได้พักผ่อนอย่างจริงจังสักที หลังจากที่เราเดินทางลากยาวมาหลายชั่วโมง เรื่องความหนาวเย็นเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลย อากาศหนาวมาก ใครมาช่วงหน้าหนาวแล้วก็เอาเสื้อกันหนาวหนาๆเตรียมมาได้เลย
ภูทับเบิกนี่ถือว่าเป็นที่เที่ยวที่แบบ ผมอยากจะมาซ้ำเป็นแบบรอบที่สอง อันดับต้นๆเลยเพราะว่า หนึ่งคือแบบอากาศมันเย็นแล้วก็ค่อนข้างที่จะสงบ อีกอย่างคือมาทีไรเนี่ยเจอหมอกตลอดแต่ว่ารอบนี้คือหมอกอาจจะแบบไม่ได้หนามากเพราะว่า มันเป็นช่วงฤดูหนาวแล้ว แต่ถ้าฝนตกทีไรเนี่ยคือแบบโซนเนี้ยคือแบบจะขาวหมดเลย อื้อหือ แต่ก็ว่าไม่เป็นไรอะครับ เราถือก็ถือว่าได้มาแล้ว ก็มีความสุขละ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ หนึ่งทุ่ม ก็ อากาศตอนนี้คือโคตรจะเย็น เย็นมาก กลางคืนคงจะนอนสบายแน่นอน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ตื่นเช้ามาเราก็จะ มาดู หรือมาลุ้นกันว่ามันจะมีหมอกหรือเปล่า ถ้าไม่มีหมอกก็ไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> อย่างน้อยก็ได้มา โอเค เดี๋ยวไงก็เจอกันพรุ่งนี้ ไปละ
ฟินยังบอกไม่ถูกเลย ที่ขึ้นภูทับเบิกแล้วได้มาเจอแบบ วิวอย่างเงี้ย คุ้มค่ามาก ที่ได้ ตื่นมาตั้งแต่เที่ยงคืน ขี่มาอย่างไกล หายเหนื่อยละ นี่คืออาหารเช้ามื้อแรกของวัน ผัดผงกะหรี่แต่เช้าเลย กาแฟอีกแล้วเว้ย รู้สึกว่าชีวิตนี้ขาดกาแฟไม่ได้จริงๆ เหมือนเมื่อวานเลยกินแต่กาแฟ คุณนายกินอะไร นาย กินอะไรอ่ะ
กินอาหารเช้า เบรคฟาสต์
มากินอาหารแล้ว คนบนภูทับเบิกมีสวนดอกไม้ด้วย ดอกทานตะวันแม่ นี่ยาวเลย ค่าเข้าสวนที่นี่ก็แค่ยี่สิบบาทเองแต่ว่า มันได้ทั้งแบบวิวดอกไม้แล้วก็วิวภูเขาอย่างนี้ โอ้ยคุ้ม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  เรามากันที่ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของภูทับเบิกเลยก็คือ ผาหัวสิง ตรงนี้ก็จะมีจุดชมวิวค่อนข้างเยอะหลายจุด ตรงนี้ก็ ชมได้ ก็ตรงนี้ นี่ วิวสวยมาก แต่ทางเข้าตรงผาหัวสิงเขาก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ก็ยังมีอีกหลายจุดที่ว่าเราสามารถจะชมวิวได้แบบ สวยงามได้แต่เรา ลงไปดูกัน เราจะไปตรง บริเวณลานกลางเต็นท์แถวๆผาหัวสิงแทนมันจะมีจุดชมวิวอยู่ น่าจะสวย เดี๋ยวเราลองไปดูกัน มาถึงแล้ว น่าจะสวยที่นี่วิวตรงนี้ วิวสวยมาก เนี่ยผาหัวสิงจะอยู่บนโน้นเราเข้าไปไม่ได้หรอก แต่วิวก็ถ้าจากตรงนี้ก็ แจ่มมาก ถ้าใครมาก็สามารถที่จะมองเห็นได้เลยวิวตรงนี้อยู่บริเวณแบบ ลานกลางเต็นท์ เดินมานิดเดียว
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาปล่อยกาย ปล่อยใจอยู่บนที่สูงภูทับเบิก โดยทิ้งทุกอย่างไว้ที่บ้านพกมาแต่ใจว่างๆ สมองโล่งๆ เพื่อมารับบรรยากาศดีๆบนที่สูง ผมมาที่นี่เป็นรอบที่สองแล้ว บอกได้เลยว่าผมมากี่ทีเนี่ยผมก็ประทับใจที่นี่มากๆ ทั้งวิวภูเขาที่สวย บรรยากาศก็ดี จริงๆเนี่ยผมก็อยากมีเวลาอยู่ที่นี่นานๆหน่อย แต่ด้วยว่าภารกิจที่กรุงเทพเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ เลยรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้มาใช้เวลาบนนี้นานๆ แต่อย่างน้อยเนี่ยการได้มาที่นี่ซ้ำอีกรอบ มันก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเดินทาง โชคดีครับ